หลังจากที่ Marvel Rivals Season 6 ได้ปล่อยกันมานะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่ยังเล่นเกมนี้อยู่นะครับ คงรู้กันดีนะครับว่ายังไงก็ต้องเจอนะครับ และใช่ว่านะครับทุกครั้งที่เราเจอ Deadpool นะครับจะเป็น Deadpool ที่เล่นเป็นนะครับ เพราะตัวละครมันเพิ่งปล่อยนะครับ มันต้องใช้เวลาเรียนรู้กันอีก แต่พี่เล่นมาเรียนรู้กันในนี้เลยเหรอสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาไกด์ Deadpool นะครับ โดยเริ่มต้นกันที่ Strategist Deadpool ครับหรือว่า Deadpool สาย heal นั่นเองครับ ผมมองว่าเนี่ยนะครับเป็น Deadpool ที่เล่นได้ยากมากๆครับ เพราะว่า heal นั้นก็ไม่ได้แรงมากครับจะเป็น main heal ได้นะครับ เพื่อที่จะทำ damage ได้ดีและ heal ได้ดีนะครับ คุณต้องเล่นเสี่ยงหลาย ๆ จังหวะครับ แล้วก็ต้องปรับตามสถานการณ์ที่ค่อนข้างเยอะมาก ๆ เลยครับ โดยในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการไกด์เบื้องต้นนะครับว่า skill ของ Deadpool สาย heal นะครับมันทำอะไรได้บ้างครับ แล้วคุณนะครับจะสามารถนำไปปรับใช้กับ gameplay ของคุณได้อย่างไร ร้านเติมเกม richman shop เติมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน บริการ 24 ชั่วโมงครับ เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บวันนี้รับเลย Richman Coin เป็นคูปองส่วนลด แถมยังผ่อนนานได้สูงสุดถึง 10 เดือน และยังเติมเกมชั้นนำได้อีกมากมาย ชำระเงินได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE แอดเติมเกมราคาถูกได้แล้ววันนี้ที่ richmanshop.com เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของ skill ของ Deadpool กันนะครับว่ามันมี skill อะไรบ้างทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วพออยู่ในเกมเนี่ยมันจะไปทำยังไงนะครับ โดย skill เนี่ยทั้ง Vanguard Duelist แล้วก็ Strategist นะครับเขามี skill ชุดเซตที่เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าเอฟเฟกที่ถูกส่งออกมานะครับมันจะไม่เหมือนกันครับ แล้วก็บางอย่างเนี่ยจะมีการจำกัดจำนวนครั้งที่ใช้นะครับที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เรื่องของ Strategist Deadpool นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด 250 หน่วยนะครับ อาวุธเนี่ยจะมี 2 ประเภทครับก็คือปืนพกนะครับ แล้วก็ตัวของคาตานะสามารถถูกเปลี่ยนได้นะครับด้วยการกดปุ่ม Shift นะครับ ไม่มี cooldown ครับ แต่ว่าจะมีเรื่องของแอนิเมชันในการสับเปลี่ยนเล็กน้อยนั่นเองครับ ตัวของปืนนะครับ เมื่อเรายิงใส่เพื่อนนะครับ จะเป็นการ heal นะครับ เรื่องของกระสุนนะครับ มันจะไม่ทะลุ heal เพื่อนอย่างนี้นะครับเนี่ยแต่ผมไม่สามารถ heal ไปถึงตัวข้างหลังได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการ heal ทะลุให้โดนศัตรูนะครับ ก็ไม่สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ตัวของกระสุนนะครับ มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งครับ นอกจากการ heal เพื่อนเนี่ยก็คือเรื่องของ damage ครับที่จะไม่มี damage fall off เลยครับ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนครับ ไป 5 นัดนะครับไกลกว่านี้ก็ 5 นัดเหมือนกันนะครับ 5 นัดทำให้การตอดไกลๆนะครับ สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพดีเลยครับถ้าเกิดว่าคุณยิงแม่นนะครับ ต่อไปเราจะไปดูในส่วนของดาบครับ ดาบนี่ก็ฮิวได้เหมือนกันครับ ผ่านการที่เราฟันต่อศัตรูครับ การฟันนะครับจะสร้าง area รอบๆนะครับ ซึ่งจะเป็นการฮิวนะครับ เพื่อนที่อยู่บริเวณข้างเคียงนั่นเอง ก็ถ้าคิดไม่ออกนะครับ มันจะ feel คล้ายๆกับ Brigitte ใน Overwatch เลยนะครับ ก็จะเป็นการฟันรูปแบบนั้นเลย ซึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับของ Deadpool นะครับ ก็คือเรื่องของการโจมตีปกตินะครับแล้วก็ skill นะครับ มันสามารถที่จะถูกอัปเกรดได้ครับ ผ่านการกดตัว F ครับ จะเป็นการเปิดหนังสือขึ้นมานะครับ เพื่อจะเลือกนะครับว่าเราจะอัปเกรดอะไรนั่นเองครับ โดยเมื่อเริ่มต้นนะครับ คุณจะเห็นครับว่าหลอดข้างล่างนะครับ มันยังไม่เต็มครับ ผมไม่สามารถกดตัว F ได้ครับ เราสามารถเติมหลอดตรงนี้ได้ครับ ผ่านการทำ damage ใส่ศัตรูครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับแบบก้าวกระโดดเลย เราสามารถที่จะกดถ่ายรูปศพศัตรูนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวของหลอดนี้มาได้ครับทำให้เราสามารถอัปเกรดตัวของอาวุธได้เลยครับครับเนี่ยถ้าเป็นพวกตัวอื่นนะครับ เนี่ยมันจะมีแอนิเมชันของมันนะครับ ระหว่างที่คุณถ่ายรูปนะครับ คุณเป็นอมตะด้วยนะ ก็คือคุณจะทน damage ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองยิงตัวนี้ นะครับ เมื่อกี้คือระหว่างแอนิเมชันเนี่ยครับผมไม่โดน damage เลยนะครับ ถ้าจังหวะดีจริงๆเนี่ยผมก็เห็นนะครับว่ามีบางคนเนี่ยเอาไปใช้ในการกัน damage ของ ulti ได้ด้วยนะครับโอเค เราอัปเกรดตัวของปืนพกและอัปเกรดตัวของดาบได้เลยนะครับ ทั้ง 2 อาวุธนี้นะครับสามารถอัปเกรดได้แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของโบนัส damage แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็โบนัส heal นะครับ ปืนนะครับจะ มีอีกข้อดีหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของอิโมจิที่จะยิงระเบิดนั่นเอง เมื่อผมยิงนะครับ คุณจะเห็นนะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะมีเป็น อิโมจิเป็นอุนจิอันนี้ออกมานะครับ เมื่อผมยิงนะครับ ยิงอากาศก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าหลอดเต็มแล้วเรายิงออกไป ก็จะเป็นการปล่อยนะครับตัวของระเบิดออกไปครับ ระเบิดอันนี้นะครับจะทำหน้าที่ heal ครับแล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูนะครับเนี่ยเมื่อหลอดเต็มก็จะยิงออกไปนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่ามันคือการอัปเกรดแรกนะครับ ที่คุณควรจะอัพเลย ข้อดีคือปืนพกคุณจะ heal ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้โบนัสตรงนี้นะครับ ก็จะคอยช่วยเติม AOE heal ให้กับเพื่อนในทีมที่อยู่กันเป็นกองได้นั่นเองครับ ตัวระเบิดก้อนนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำ damage ศัตรูได้เช่นกันนะครับ เนี่ย ตามนี้เลย ต่อไปนะครับในส่วนของดาบอัปเกรดนะครับ ก็ฟันแล้วเราจะ heal ได้แรงขึ้นนะครับ ตามนี้เลยแล้วก็มี damage ที่แรงขึ้นด้วย ต่อไปนะครับเราจะมาดู skill คลิกขวากันนะครับ skill คลิกขวานะครับทั้งปืนและดาบนะครับมีความแตกต่างกัน ของปืนเนี่ยครับจะเป็นการขว้างนะครับ ตัวกงจักรออกไปนะครับ ที่จะทำหน้าที่ heal เพื่อนนะครับ ก็คือเนี่ยมันจะ heal เพื่อนรอบๆนะครับที่อยู่โดนปั่นไปนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราเอามาปานะครับ ใส่ตัวของศัตรูนั่นเอง ก็จะเป็นการทำ damage ครับ damage เนี่ยไม่ค่อยได้แรงมากนะครับ สู้กับการปาของ DPS ไม่ได้ เลยจะถูกมักนิยมนะครับนำไปใช้ heal ซะมากกว่านะครับแบบเขาอยู่กันเป็นกองเนี้ยเราสามารถปั่น heal ให้เพื่อนได้นะครับ และตัวของคลิกขวานะครับ มันสามารถไปกลับได้ด้วยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยขาไปขากลับแบบนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูคลิกขวาปกตินะครับ ของตัวดาบบ้างนะครับ เมื่อเราคลิกขวานะครับ ก็เป็นการ dash ใส่ศัตรูอย่างนี้นะครับ dash ทั้งหมด 2 ทีนะครับ ก่อนที่คุณจะติด cooldown แบบรวมนะครับ ก็สามารถ stack รวมกันได้นะครับ ถ้าเป็น Deadpool อื่นเนี่ยมันก็จะมีแบบ dash แล้วคืน cooldown บ้างอะไรอย่างนี้บ้างครับ แต่อันนี้ยังไม่มี โอเคครับ ทีนี้เราจะมาดูคลิกขวาที่อัปเกรดกันแล้วบ้างนะครับ มาที่ดาบต่อเลยแล้วกัน ดาบนะครับเมื่อกี้เรา dash ไปได้ 2 ทีใช่ไหมแล้วก็หมด แต่ว่าทีเนี้ยเมื่อเราอัปเกรดนะครับ ผมจะสามารถ dash ได้เรื่อยๆนะครับ ถึง 6 ครั้งเลยนะครับ 5 6 นะครับ ผมถึงจะติด cooldown ซึ่งมันจะมีประโยชน์มากๆครับในการเอาไปต่อ combo ร่วมกับการกด space bar ในการเหยียบหัวนั่นเอง ก่อนเราจะไปถึงตรงนั้นนะครับ เรามาดูคลิกขวาของปืนกัน นะครับ คลิกขวาของปืนนะครับ จะเป็นการปานะครับ เหมือนเดิมเลย แต่ว่าเมื่อวนกลับมานะครับ มันก็จะมีการปาไปทั้งหมดรวมกัน 3 ครั้งนะครับ ก่อนที่จะระเบิดออกอย่างนี้ นะครับ มันฮิวดีกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ ในการปา 3 ทีอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ทำ damage ได้ด้วยนะ ถึงมันจะไม่ได้แรงมากเท่ากับตอนเป็น DPS ก็เถอะ แต่ผมแนะนำเหมือนเดิมเอาไปฮิวดีกว่านะครับ มีประโยชน์กว่าเยอะเลย ต่อไปนะครับเราจะมาดู skill ที่มีประโยชน์สุดๆเลยครับ อย่างตัว E ครับ Deadpool นะครับจะกางวงออกมาครับพร้อมทั้ง regen ตัวของเลือดให้เพื่อนครับที่อยู่ในวงนั่นเอง ซึ่งมันดีมากๆครับแบบคุณสามารถที่จะแบบยืนกดเงี้ยให้กับ support ที่อยู่ใกล้ๆคุณได้นะครับแล้วก็โฟกัสอยู่แทงข้างหน้าครับด้วยปืนพกของคุณข้างๆก็จะบางทีแบบเขาอาจจะโดน damage นิดหน่อยนะครับแบบไม่จำเป็นต้องหันไปยิงมากนะครับก็ใช้ตัว E เนี่ยแหละครับช่วยในการ heal ได้นั่นเอง ทั้งตัวของปืนแล้วก็ดาบนะครับจะมีตัว E ที่เหมือนกัน เมื่อเราอัปเกรดนะครับ skill ตัว E นะครับสิ่งที่ได้กลับมาคือ ตัว heal ที่ดีขึ้นครับแล้วก็การ buff damage นั่นเองครับ bot ตัวนี้นะครับใช้ทั้งหมด 11 นัดนะครับในการที่จะยิงให้มันตายนะครับแต่ว่าเมื่อผมไปกด buff ให้นะครับเรามารอดูกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับมันก็จะลดลงมาได้นะครับเพราะว่าในเรื่องของการ buff damage ให้นั่นเอง ก็ skill ตัว E นะครับเป็นอย่างที่2นะครับที่คุณจะอัพต่อจากปืนเลยนะครับเพราะว่ามันใช้ได้ทั้งดาบทั้งปืนนะครับก็เนี่ยระยะใกล้คุณก็เข้าไปปั่นนี้ได้นะครับ นอกจากการ heal แล้วนะครับ skill ตัว E นะครับยังทำ damage ใส่ศัตรูด้วย และยังทำการบอดตกศัตรูนะครับเป็นการบัง skill ของเขานะครับ ก็จะมีประโยชน์มากครับถ้าเกิดคุณเล่นระยะประชิดนะครับจากตัว E อันนี้ หรือว่าถ้าเกิดคุณเล่นไกลๆนะครับ คุณก็แค่เปิดตัว E ครับแล้วก็ ช่วยเพื่อนยิงไปอย่างนี้ครับก็มีประโยชน์เหมือนกัน skill ต่อไปครับ skill Space Bar ครับเราสามารถที่จะกระโดดเหยียบหัวเพื่อนนี้ครับเพื่อเป็นการ heal เพื่อนได้ครับเนี่ย เพื่อได้รับ heal ของเรานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเหยียบใส่ศัตรู ก็จะเป็นการทำ damage ครับการกระโดดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเหยียบหัวได้นะครับ มันก็จะ loop ได้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บแต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับ เอาไปใช้โดดใส่กำแพงนะครับปึ๊บ เนี่ยก็สามารถแตะโดดแตะกำแพงในนี้ได้นะครับปึ๊บเนี่ยก็จะไม่เสีย cooldown นั่นเอง เนี่ยคุณสามารถใช้ทำอย่างนี้ได้ครับ ก็ โอเคนะสำหรับ Space Bar นะครับ จะไม่มีการอัปเกรดนั่นเอง ก็ต่อไปเราจะไปดู ulti กันแล้ว แต่ว่าเราต้องดู passive มันก่อนนะครับก่อนดู ulti เพราะว่า passive ของ Deadpool นะครับจะมีทั้งหมด 2 อย่างสำคัญนะครับ อย่างแรกคือ Healing Factor ครับ เมื่อโดน damage ไป แป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยโดน 1 2 3เนี่ยครับ แล้วคุณออกมาจาก combat นะครับถอยออกมานะครับ reposition ตัว Deadpool นะครับจะทำการ heal ตัวเองได้นั่นเองครับ และ passive ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการเก็บ ulti นั่นเอง Deadpool จะไม่เก็บ ulti เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนตัวอื่นเขานะครับเขาจะเก็บเป็นเรื่องของสไตล์นะครับคล้ายๆกับ Devil May Cry นั่นเองครับที่เก็บตัวของ combo นะครับเป็นสกอร์รวมโชว์นั่นเอง หรือถ้าถูกปรับเอามาใช้ในเกมแบบต่อสู้อย่างนี้นะครับ ก็จะมีซามิราจาก League of Legends นะครับที่ใช้การต่อ combo ให้ติด S นะครับเพื่อกด ulti ได้ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คุณต้องต่อ combo ครับให้มันแต้มเต็มนะครับถึงจะกด ulti ได้ เริ่มต้นนะครับมันจะอยู่ที่ stat E ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดคุณทำ damage นะครับใส่ศัตรู อย่างเงี้ยมันก็จะมีหลอดที่เพิ่มขึ้นนะครับด้วย skill ของคุณเนี่ยขึ้นมา C อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่านะครับมันยังมีวิธีนะครับที่คุณสามารถที่จะเติม ulti ได้เร็วมากๆครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการเหยียบหัวเพื่อนครับ เนี่ยเหยียบหนึ่งทีอ่ะมันขึ้น1เลเวลเลยนะ C B A แล้วก็ S นะครับก็กด ulti ได้เลย อย่างเงี้ยครับ มันเลยเร็วมากๆครับในการกด ulti ของ Deadpool Strategist นั่นเอง และทีนี้ครับเมื่อเรา ulti หมดนะครับ ตัวของ cooldown นะครับก็จะขึ้นมานะครับเป็นในส่วนของ skill เนี่ยผมจะไม่สามารถกด ulti ได้ครับเป็นเวลา 31 วินาที นะครับตัวอื่นเนี่ยอาจจะแบบ31 วิคุณอาจจะยังไม่ได้ ulti อะไรเงี้ยแต่ Deadpool นะครับ31 วิคุณมีโอกาสได้ให้ ulti ที่ ค่อนข้างที่จะถี่มากๆครับแล้วก็ทั้ง ulti ปืนและ ulti ของดาบนะครับต่างล้วน heal ได้ดีทั้งนั้นเลย ulti อันแรกนะครับ ulti ของปืนนะครับเมื่อเรามองศัตรูครับมันจะมีปุ่มให้เรากด Q ใส่เขานะครับจะเป็นการจัดนะครับ ถ้าเกิดว่าศัตรูนะครับยิงเราไม่โดนนะครับอันนี้มันไม่ค่อยติดนะมันเป็น bot เนี่ย ถ้าเกิดเขายิงพลาดนะครับเราจะทำการส่ง damage นั้นคืนไปสู่เขานั่นเองครับ ก็มีประโยชน์มากนะถ้าเกิดคุณเจอพวกตัวยิงแบบ Punisher อะไรเงี้ยครับเราไปล็อกใส่เขาแล้วเขายิงพลาดเยอะๆ damage ก็จะพุ่งไปโดนตัวเขานั่นเองครับ ต่อไปนะครับ ulti ด้วยดาบนะครับ ulti ด้วยดาบเนี่ยจะคล้ายกับ ulti ด้วยปืนเลยคืออย่างแรกเนี่ย มี heal ให้เพื่อนแน่นอนครับเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆครับจะได้รับตัวของโบนัส heal ไปสามารถกด E ได้เลยนะทั้งปืนและดาบเลยก็จะเป็นการ heal แบบ2เท่าเลยครับแต่คุณเห็นไหมครับว่าจะมี0/7ตรงนี้ครับ อันนี้นะครับก็คือการเก็บสไตล์นะครับคล้ายๆกับตัวของ skill เลย นะครับว่ามันสามารถที่จะเพิ่มเวลาของ ulti ได้นะครับผมกด Q ผม dash นะครับมันจะเป็น1ครับโดดเหยียบหัว dash โดดเหยียบหัวไม่โดดเนี่ย dash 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 ไป นะครับเมื่อเวลาครบนะครับผมจะได้ตัวของเวลาเพิ่มเข้ามานะครับ ทำให้เพื่อนนะครับได้รับฮิวต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะครับ อัปเกรดดาบนะครับจะทำหน้าที่เหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็คือ ในส่วนของโล่นะครับเมื่อเราทำ stack เต็มอ่ะ ปึ๊บ นะครับเมื่อเต็มนะครับ เพื่อนจะรับตัวของโบนัส heal เข้ามานะครับสีฟ้าเราก็ได้นะครับ แล้วมันเก็บค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับซับตัวของ stack 7อันอันนี้ของ Deadpool นั่นเองครับต่อไปนะครับถ้าเป็น Desert Eagle Upgrade ล่ะ เนี่ยแล้วเมื่อยิงพลาดเนี่ยครับคุณเห็นไหมปึ๊บ ก็จะโดน damage ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่คุณเห็นคือ Deadpool Strategist นะครับมันเป็นตัวที่เก็บ ulti ได้เร็วนะครับแล้วก็มีประโยชน์มากครับใน fight ก็เนี่ย คือมันสามารถทนแทงได้พักหนึ่งเลยนะแต่แล้วคุณก็ไปเก็บเวลาเพิ่มนะครับ แล้วก็ได้โบนัส health ให้เพื่อนด้วยอย่างเงี้ยครับประโยชน์ก็จะมีเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ตัว skill ของ Deadpool นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันทำได้หลายอย่างเลยนะครับ มีเรื่องของการ mobility ที่ดี มี heal ที่โอเคนะครับ มี damage ด้วยนะครับ เป็นตัวที่คุ้มมากๆครับ แล้วก็ปวดมาก ตัว Deadpool sup เนี่ยครับ เป็นอะไรที่โดนแบนบ่อยมากๆเลยครับ ถ้าเกิดผม ไม่ได้แบนเองก็ฝั่งก็แบนให้อยู่ดีนะครับ ต่อไปเราไปดู team up กันดีกว่าครับ Deadpool Strategist นะครับ สามารถใช้ team up กับเจฟได้นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็น Deadpool ไหนก็ team up เจฟได้หมดแหละ ครับ นี่นะครับเจฟนะครับจะมี skill เพิ่มครับที่จะเป็นการวางป้อมตรงนี้นะครับ แล้วก็จะปั่น heal ให้เพื่อนนะครับ ก็ มีประโยชน์ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่า cooldown นานไปหน่อยนะครับสำหรับเจฟอันนี้ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูในส่วนของ gameplay กันนะครับ ก็ขออนุญาตใช้เป็น quick play แล้วกันนะครับ เพราะใน rank เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยครับแทบไม่ได้เล่นแล้วครับ โดนแบนนะครับ ไม่ก็โดนแย่งเล่นนะครับ ในนี้ก็เหมือนกันครับ quick play ก็โดนแย่งเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น Deadpool จาก Vanguard Deadpool TPS นะครับ มันไม่สามารถที่จะกด Deadpool พร้อมกันได้นะครับ ก็ต้องเลือกเล่นนะครับคนใดคนหนึ่ง กับ comp ของทีมนี้นะครับ คือหลายๆตาเนี่ยครับ มันค่อนข้างที่จะสำคัญครับว่าทีมเนี่ยเราเล่นอยู่กับใครนะครับ ผมมองว่า sup Deadpool เนี่ย เหมาะกับการเล่นคู่กับพวกทีมที่แบบมีตัวดันตัว dive อะไรอย่างนี้นะครับ ไม่งั้นนะครับมันจะยากมากๆเลยครับ เราแทบจะไม่ได้ใช้ priority ของดาบเลยเกิดว่าเราแบบเล่นดาบอย่างเงี้ยคนเดียวก็สามารถใช้ได้แค่การ flank นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีทีม dive เนี่ยเราสามารถเข้าไปกับเขาได้นะครับ แล้วก็ไปช่วย heal ได้ นี้นะครับ ก็มี skill E นะครับที่คอยไปบอดศัตรูให้ด้วยนะครับ ไปใบเขา ฝังเขาได้นะครับ ก็จะช่วยทีมได้เยอะอยู่ นะครับ ด่านเป็นครินทาเกม dev นะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าโชคดีอะไรครับ ตามที่ผมเล่นนะครับ เกมดันกระตุกแบบสุดๆไปเลยครับ แบบ คือผมแทบ warp ได้ครับถึงก็ warp แหละ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดผิดพลาดนะครับที่เห็นก็คือเนี่ย position นะครับมันเสียไปแล้วครับแล้วก็การจ่าย skill ออกไปหมดนะครับไม่สามารถมี skill หนีออกมาได้นะครับ ก็ถามว่ามันเปลือง ulti ไหม ulti Deadpool นะครับผมมองว่าถ้าสามารถใช้ได้นะครับแล้วทีมพร้อม fight เนี่ยใช้ไปเลยก็ได้ครับ มัน regen เร็วกว่าตัวอื่นอยู่แล้วนะครับในเรื่องของเปอร์เซ็นต์การอัปเกรดแรกนะครับที่ผมเลือกทำนะครับก็จะเป็นในส่วนของการปาคลิกขวานะครับพอจะได้โบนัส heal ที่ดีขึ้นนะครับ มันปาถึง3ทีนะครับแล้วก็ heal เป็นวงกว้างด้วย ครับเหมาะกับทีมในตอนนี้ประมาณหนึ่งครับ ในระยะไกลๆนะครับ คุณก็จะคอยเอาปืนนะครับ ยิง save ตัวของเพื่อนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแอร์อะไรเงี้ยเราก็มีหน้าที่หลักตรงนั้นนะครับ ในการที่คอยฮิวนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นระยะประชิดนะครับแบบเพื่อนพร้อมที่จะเข้ามาแล้วนะครับ คุณก็สามารถเอาดาบนะครับไปช่วยฟันกับเพื่อนได้ อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยถ้าเป็นฮิวกองนี้ครับเราจะฮิวได้หลายคนมากๆครับ อัปเกรดต่อไปนะครับจะเลือกอัพเป็นปืนนะครับ เพราะว่าในส่วนของทีมตอนนี้นะครับ ถ้าผมไม่ได้ดันเข้าไปกับเพื่อนเนี่ยครับ ผมอยากมีตัวของฮิวนะครับ เสริมที่พอยิงกับตอดไกลๆได้ด้วยนะครับ เพราะว่าจากตอนที่พลาดครั้งแรกนะครับ การผมเข้าไปใกล้มากจนเกินไปนะครับ ในตอนนี้คือ ทำให้ตัวผมเนี่ยตายได้ง่ายมากครับ แล้วตัวปืนเนี่ยมันยังมีข้อดีนะครับในช่วงของการ เก็บตัวของ EXP นะครับ ที่ค่อนข้างง่ายเลยเพราะว่า damage เนี่ยมันโอกาสโดนเยอะขึ้นนะครับ เราก็ต้องคอยโฟกัส heal ตัวแอร์ให้ได้นะครับ มันเป็นหน้าที่ของเราเลยปืนเรานะครับ ยิงเป็นที่สแกนอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับเราก็เล่นกับทีมครับ ถ้าเกิดฮักเข้าได้นี้ครับ เราก็สามารถเข้ากับทีมได้นะครับในช่วงต้นเกมนะครับ การเก็บตัวของหลอด ulti ดาบนะครับ ก็จะมีความยากกว่าตอน late นะครับ ตอน late เนี่ยเราสามารถอัพตัวของคลิกขวานะครับการอัปเกรดได้ อันนี้เนี่ยมัน dash ได้แค่2ทีนะครับ แต่ถ้าเกิดอัพตัวคลิกขวาดาบนะครับ การอัปเกรดเนี่ยคุณจะ dash ถึง6ทีนะครับ แล้วก็ไปโดดเหยียบหัวอีกสักทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้ตัวของการโบนัสเวลานะครับ ต่อไปผมเลือกอัพเป็นตัว E นะครับ ตัว E เนี่ยจะช่วยมากๆครับในส่วนของแบบระยะประชิดนะครับ แล้วก็ระยะที่แบบเพื่อนอยู่รอบๆเรานะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถที่จะเอา heal ครับในส่วนของต่างๆได้ ถ้าเกิดว่าเจอตัวแท้งนะครับ คุณเนี่ยก็สามารถกลับเป็นโหมดดาบนะครับในการเข้าฟันได้เลย damage เนี่ยถึงแม้ไม่ได้เป็นแรงเท่า DPS นะครับ แต่ก็เพียงพอนะครับถ้าเกิดคุณอยู่กับทีมเนี่ย มันก็เป็น damage ที่สามารถปิดศัตรูได้เหมือนกันครับ ต่อไปนะครับอัปเกรดเนี่ยผมจะเลือกอัพเป็นส่วนของคาตานะแล้วนะครับ เพราะว่าเราเริ่มมี moment ที่ได้ฟันนะครับร่วมกับตัวของ The Hulk นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดคาตานะเนี่ย heal ตรงนี้ครับก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นเองครับรวมถึง damage อีก เกมนี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ตรงที่มันค่อนข้างที่จะนัวมากๆนะครับ อย่างนี้เราดันเข้ามานะครับค่อนข้างจะลึกเลยนะครับเพื่อที่จะกดตรงเจ๊ออกไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถถอยออกมาได้นะครับ เพราะว่าเลือดเพื่อนเราเนี่ยครับไม่ได้ low มากนะครับแต่ว่ามันเนี่ยเอฟเฟกต์มันเยอะนะครับ แล้วมันก็กระตุกมากๆเลยครับสัปดาห์นี้ต้องขออภัยด้วย นะครับคุณดูอย่างตรงนี้โอ้โหทั้ง ulti โลกนะครับ skill shift ของโลกนะครับ แล้วก็ตัวฟันของเรานะครับ กับการเล่นเกมถอยนะครับเนี่ยคุณสามารถที่จะปาในส่วนของดาบไว้นะครับ แล้วสับเป็นโหมดฟันนะครับ อย่างนี้ก็จะได้ตัว heal นะครับที่โอเคเลยครับในระยะประชิด นะครับอย่าลืมครับเราสามารถที่จะไปไล่ตัวของ sup เขาได้นะครับ แต่อันนี้เนี่ย โชคร้ายไปหน่อยครับเอาตอนเขาเปิด ulti สวนเราเลยที่ได้แง่ดีนะครับ ก็คือเอาตอนนี้ครับเขาเสีย ulti ไปแล้วเพราะว่าเราก็ตายนะครับทำให้ทีมเนี่ยครับเหลือ sup แค่ตัวเดียว นั่นก็จะเป็นอีกสุดข้อผิดพลาดนะครับที่ เราไม่ควรจะดันเข้าไปคนเดียวครับ แต่ว่า ใครจะไปคิดนะครับว่ามันจะเปิด ulti ตอนนี้นะครับเราเจอกับศัตรูอย่าง Black Panther นะครับ ก็ เราเนี่ยสามารถกางตัวของวง E ได้นะครับ ในการที่แบบคอย ปอดเขานะครับ แล้วก็คอย save เพื่อนนะครับในฮิวใกล้ๆนะครับ มันจะไม่ได้แบบดีเท่ากับตัวของอดัมนะครับ กด shift ให้นะครับ หรือว่าตัวของโลกิกด shift เหมือนกัน มันแค่จะพอแบบ regen ให้แบบกันไม่ให้ตายนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถหันไปฮิวได้ทันนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ โอเค เรามาเล่นระยะประชิดนะครับ กับเพื่อนได้แล้ว ครับแล้วก็ปึ๊บ เอฟเฟกต์เหมือนเดิมครับ ตานี้คือมันเอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งกว่าจะ track ใครโดนครับ มันค่อนข้างที่จะยากมากเลยเนี่ย เราสามารถอัปเกรดระหว่าง fight ได้นะครับ ที่ขวานะครับจะมีประโยชน์มากเลยครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเราอยู่กันเป็นกองอย่างนี้นะครับ แล้วก็พอเข้าไปใกล้นะครับ ก็ใช้ตัว E นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมได้อัปเกรดดาบมาแล้วใช่ไหม การเข้าไปฟันระยะประชิดครับก็จะทำ heal ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แต่ในส่วนของการ flank นะครับ เราไม่สามารถที่จะเอา heal นะครับในส่วนของ Punisher ได้ขนาดนั้นครับ แต่ยังโชคดีนะที่ผมสามารถปิดออกมาได้ แต่ตอนนี้นะครับกลายเป็นว่าไม่มี skill หนีแล้วนั่นเอง ตอนนี้นะครับโลนะครับเขาดันเข้ามานะครับเนี่ยผมมีไอรอนแมนอยู่ด้วยนะครับ เราก็สามารถลุมนะครับเขาเป็นแท้งตัวเดียวนะครับที่ไม่มี heal สู้นะครับ ยังไงเราก็ฟันสวนคืนได้ heal มาแน่นอนครับ นี่ครับเราใช้การปาคลิกขวาของเรานะครับ ให้เกิดประโยชน์นะครับในการ heal มัน heal ได้แรงจริงครับ ปึ๊บ ตอนนี้ครับเรามี ulti อีกรอบแล้วอย่างนี้นะครับ คือเรามี ulti แทบตลอดเลย นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ตาย ปึ๊บ ก็สามารถเคลียร์ site ไปได้นะครับเขาจะ portal เข้ามานะครับ เราก็พอปตัวของ ulti นะครับ แต่ว่า พอมันนัวเอาเข้าจริงๆเนี่ยครับ มันก็เป็นเรื่องยากมากครับที่เราจะ target ศัตรูให้โดนนะครับ แต่ว่า คือมันเป็นตัวฟันครับ เราสามารถกวาด melee แล้วหันไปหันมาได้ครับ เพื่อให้มันแบบ โผล่ไปโดนบ้างนะครับ อย่างมุมนี้ ไปที่ขวาไปครับ มันจะ heal เพื่อนแล้วก็ทำ damage ศัตรูด้วย ใน rocket นะครับ เราก็ตาม target ได้ แต่ว่าเขาก็ออก site ไปนั่นเองครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวของ gameplay นะครับที่ คือว่ายังมีข้อผิดพลาดอยู่นะครับ อันนี้ยังไม่ perfect อะไรเลย มีจุดที่ต้องปรับปรุงอีกหลายจุดเลยครับ ทั้งการดู position ของเพื่อนนะครับ ว่าจังหวะไหนควรจะทำยังไงนะครับ แล้วก็ ผมควรจะทำให้เกมมันลื่นมากกว่านี้นะครับ เพราะด้วยเอฟเฟกของตัวละครนี้รวมกับเอฟเฟกตัวอื่นแล้ว มันจะเป็นปัญหามากถ้าเกิดผมเอาไปลงใน rank นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับสำหรับ gameplay นี้ก็พอจะให้คุณเห็นภาพนะครับ ว่าการเล่นเสี่ยงของตัวละครนี้นะครับ แล้วก็การ position เบื้องต้นนะครับ มันควรจะเป็นประมาณไหน ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับไกด์ตัวของ Heal Pool หรือว่า Strategist Deadpool นั่นเอง มันยังมีในส่วนของตัวเลขนะครับที่ผมไม่ได้พูดไปนะครับ พวก Projectile Damage นะครับ Projectile Healing พวก Speed นะครับต่อวิหรือว่าระยะเวลา Heal Over Time ต่างๆนะครับ ที่ผมไม่ได้ลงลึกนะครับในส่วนของพวก skill นะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะได้ตัวเลขพวกนั้นนะครับ คุณนะครับสามารถที่จะไปดูในส่วนของเว็บไซต์ Official ได้เลยครับคุณสามารถเทียบนะครับในตัวของ ขั้นยังไม่อัปเกรดแล้วก็อัปเกรดได้นะครับ ว่ามันต่างกันมากเท่าไหร่ครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการที่คุณจะเลือกอัปเกรดนะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับ ส่วนมากเนี่ยมันก็จะปรับใช้ตามสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็ทีมต่างๆครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมมองว่า Strategist Deadpool นะครับ เหมาะกับการเล่นกับทีม Drive นะครับ และก็เหมาะกับการเล่น sup 3นะครับ sup 2เนี่ย ถ้าไม่ ได้แบบเลี้ยงกันดีจริงๆเนี่ยครับ ผมว่ามันไม่ทัน ครับ มันมีหลายอย่างมากเลยที่ต้องทำนะสำหรับตัวละครนี้ ก็คลิปนี้นะครับจะมีประมาณนี้เลย ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมากันต่อนะครับ กับ Deadpool สายต่อไปแต่วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า